ก็นี่ก็คือขนมปังนะคะจากร้าน Ya Kun Kaya Toast นะคะอ่าไหนลองชิมดูสิคะอันนี้เป็น น่าจะเป็น French toast เนาะก็คือขนมปังชุบไข่ นะคะ แล้วก็เป็นไส้สังขยาไหนลองฉีกดูข้างในซิโอ้เป็นยังไงไหนลองชิมดูสิคะ
ไปช่วยอยู่ยามีไหม อ่ะ
อืมอร่อยค่ะ
อากาศเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนทำมาให้ป้าลองชิมบ้าง
เอาลูกอ่ะ
อันนี้ไม่ค่อยมีไส้แล้ว
เอาหนู
อืมนี่นะ แล้วคนนู้นอยากหม่ำๆไหมคะ
มัมกา พ่อป้อนน้องคำหนึ่งให้น้องกัดเอง
อันนี้มีไส้
จุดจุดด
อันนี้ไม่มีไส้
ีขอบคุณพี่ก่อนขอบคุณพี่ก่อนขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีไส้ป้อนกันด้วย
ขอบคุณค่ะ มีไส้หมดเลยเป็นไส้สังขยาแล้วก็ไส้ถั่ว
อ๋อพวกนี้ก็มีไส้เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ปากเคี้ยวอยู่ครับ
อ่า อ๋อมีไส้หมดเลย มีไส้ของก็อย่าง
เขาแบ่งครึ่งแล้วก็ทาไส้ข้างในอะค่ะ
อันไหนสังขยาคะ
สังขยาหมดเลยค่ะแล้วก็มีอันนึงเป็นถั่ว
เฮ้ยสังขยาหนูกินเหรอ นี่ของพ่อตัว อ่ะ
คือเอาสังขยาค่ะ
สังขยานั่นแหละ แต่มันโรยด้วยถั่วด้วยไม่ใช่เหรอ
อืมอันนี้อร่อยอันที่มีถั่วเนี่ย
อ๋อ
ไม่เอาเอา
น้องหอมลองชิมสิคะ
ช้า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 
คำหนึ่งอันที่มีถั่วชิมคำหนึ่งก่อน เราต้องรู้รส เคี้ยวนะให้หมดอาบีนี่ครึ่งนิดนึง ชิมชิมนี่คำหนึ่ง
อ่าไหว้ให้หม่ำไหว้หม่ำไหนเมื่อกี้
อันนี้เอาสังขยาให้น้อง
กัด อ่ะยายยาย
อร่อยไหมคะการอร่อยไหม
ไหนกั้งถึงไหนละ